สวัสดีครับท่านผู้ปกครองนักเรียนและก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนตะบนวบกวลพะดงราชประชานุกูลนะครับวันนี้คุณครูธนินวัตรอัคราภวิวัน์นะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติข้อที่10นะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนนะครับมาักเรียนจะสามารถทําอะไรได้บ้างนะครับข้อหนึ่งอธิบายวิธีการปฏิบัติตนตามหลักสุข,ขบญญาบญัติแห่งชาติข้อที่10ข้อ2เสนอวิธีการแสดงออกการมีสํานึกต่อส่วนรวมและสังคมข้อ 3. ตระหนักและเห็นความสําคัญของการปฏิบัติตนตามหลักสุข,ขบญญาบญัติแห่งชาติข้อที่10 นักเรียนครับนักเรียนเคยทำความดีกับผู้อื่นหรือไม่ครับผู้อื่นมีใครบ้างเช่นพ่อแม่ผู้ปกครองนักเรียนนะครับเ <c oughs> พื่อนบ้านนะครับหรือเพื่อนของนักเรียนเองนักเรียนเคยทำไหมครับความดีท <c oughs> างเรียนเคยทำนะครับนักเรียนทำความดีเรื่องอะไรบ้างนึกออกไหมครับ แล้วเมื่อ,น,อนักเรียนได้ทำความดีแล้วนักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับทุกสิ่งในโรงเรียนนะครับถือเป็นสมบัติส่วนรวมของนักเรียนทุกคนนะครับซึ่งนักเรียนทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลรักษานะครับ นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรต่อโรงเรียนครับยิงช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาโรงเรียนนะครับจะมาก็คือรับนมรับเงินค่าอาหารกลางวันนะครับส่วนการเรียนนี่ยังต้องหยุดไปก่อนมันก่อนโรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ครูเชื่อว่านักเรียนต้องมีความรู้สึกดีต่อโรงเรียนแน่นอนนะครับ เรามาดูสุขคญ,ญัยาแห่งชาติข้อที่10นะครับเขาบอกว่ามีจิตสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสารรค์สังคมเรามาดูความหมายของจิตสำนึกนะครับคำว,ว่าจิตสำนึกหมายถึงการกระทำโดยรู้ผิดชอบชั่วดีซึ่งควรเป็นการกระทำที่ดีและไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน นะครับเรียนดูภาพเห็นไหมครับการมีจิตสำนึกที่ดีสอดต่อส่วนรวมนะครับน,นักเรียน3ามคนหรือผู้ปกครองนะครับถ้าเกิดไปเที่ยวชายหาดจะไหมครับตามภาพเรียนเห็นไหมครับเขาค้างทำอะไรอยูอ่ช่วยกันเก็บขยะนะครับนี่ก็เป็นาการ แสดงจิตสํานึกที่ดีต่อส่วนรวมนะครับแต่ทางที่ดีเราควรทิ้งขยะลงในถังขยะนะครับก็จะไม่ลําบากในการเดินเก็บแบบนี้อีกนะครับต่อมาก็คือช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับตน้นให้สกปรกรกนะครับประกาช่วยกันเก็บกวาดดูแลให้สะอาดทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ของนักเรียนเองนะครับการใช้ทรัพยากรอย่างประหยัดนะครับทรัพยากรที่โรงเรียนก็เช่นน้ําหรือไฟนะครับถ้าเราเห็นน้ําหยดในห้องน้ําต่างๆที่มันเต็มแล้วอันเียก็ช่วยกันปิดหรือปิดไม่ได้ก็มาแจ้งกดครูนะครับทัง น้ำหรือไฟก็เหมือนกันนะครับถ้าเห็นเปิดทิ้งไว้อยู่ในตอนกลางวันนะครับก็ปิดนะครับแต่การปิดไฟมือต้องไม่เปียกนะครับการมีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมต่อมานะครับก็คือไม่ทำลายสิ่งของสาธารณะนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นนะครับ ของเล่นต่างๆที่โรงเรียนนะครับก๊อก,กน้ําที่ดื่มน้ํานะครับก็ไม่ทำลายนะครับช่วยกันดูแลร,รักษานะครับร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์สังคมนะครับเช่นนะครับักล่ให้ทำเบน ลเดี๋ยวก็ลงมาช่วยกันเก็บกวาดปัดน,นะครับตามหนะ้าที่ที่รับผิดช,ชอบนะครับคือทุกคนร่วมกันนะครับก็จะทํางานนี้ได้สําเร็จนะครับเดี๋ยวที่บ้านนักเรียนก็เหมือนกันนะครับร่วมกิจกรรมนะครับเก็บขยะรอบๆบ,บ้านหรือหน้าบ้านนะครับบ้านเราสะอาดบ้านข้างๆเราก็จะสะอาดไปด้วยนะครับ รบับผิดชอบส่วนรวมต่อการแพร่กระจายของเชื้อโรคนะครับช่วงนี้กําลังระบาดอยู่นักเรียนรู้ใช่ไหมครับโควิด19นะครับเราต้องปฏิบัติตนเปนนาานเลี่ยนระยะห่างสวมแมสและสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ําสบู่นะครับ และก็มีน้ำใจนะครับช่วยเหลือผู้อื่นนะครับเช่นเห็นน้องเห็นพี่นะครับถือของมานะครับต็มัเต็มือก็เข้าไปช่วยนะครับหรือเห็นครูถือของมานะครับก็เข้าไปช่วยช่วยถือนะครับหรือแสดงน้ําใจนะครับก็จะมีน้ําใจนะครับช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นคุณนครูพ่อแม่ผู้ปกครองก็เหมือนกันนะครับมีน้ําใจช่วยเหลือนะครับ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่10นะครับมีจิตสํานึกที่ดีต่อส่วนรวมร่วมการสร้างสรรค์สังคมนะครับการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับจะเปลี่ยนต้องเพื่อพาอาศัยกันซึ่งกันและกันนะครับทําสิ่งดีๆให้กันโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนจะช่วยให้สังคมของเราหน้าอยู่มากขึ้นนะครับนักเรียนครับ มาดูกิจกรรมประจำวันนี้นะครับในแบงงานที่9นะครับเรื่องการปฏิบัติตนตามหลักสุขธรรมญาิแห่งชาติข้อที่10นะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนวาดภาพสิ่งที่นักเรียนต้องการทําความดีเพื่อสังคมคนละหนึ่งรูปนะครับตามจิตนาการของนักเรียนนะครับพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพส่งให้คุณครูนะครับ ลักษณะแบ่งงานจะเป็นแบบนี้นะครับการปฏิบัติตนตามหลักสุขมิรมาแห่งชาติข้อที่10นะครับนักเรียนก็จะเขียนอธิบายด้านล่างนะครับว่าสิ่งที่อยากทําเพื่อสังคมคือทําอะไรครับเขียนอธิบายสั้นๆนะครับด้านบนในวงกลมก็จะเขียนเป็นวาดภาพในจีนนักเรียนต้องการทําความดีนะครับตามจินตนาการนะครับระบายสีให้สวยงาม เรามาดูใบความรู้นะครับเรื่องสุขธรรญาติแห่งชาติข้อที่10นะครับมีจิตสำนึกและมีสำนึกต่อสังคมร่วมสร้างสารรค์สังคมนะครับมีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมนะครับช่วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนการจัดขยะและน้ำเสียภายในบ้านและรู้จักคุณค่าของทรัพยากรนะครับรู้จักใช้อย่างประหยัดนะครับ สรุปบทเรียนประจำวันนี้นะครับสุขธรรมญ,ญาติแห่งชาติข้อที่10นะครับมีจิตสำนึกต่อส่วนรวมร่วมกันสร้างสารรค์สังคมนะครับทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวมทำสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับจะทำให้สังคมเราหน้าอยู่ยิ่งขึ้นนะครับทุกคนในสังคมจะมีความสุขนะครับทุกคนก็จะมีความสุขเราก็จะมีความสุขไปด้วยนะครับ นักยนครับบรรสุกหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ